สังขะเมืองสะอาด ปราสาทงดงาม ทับทิมสยาม04เขียวขจีป่าสน มนต์ขลังหลวงปู่เจียม อำเภอสังขะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอลำดวน และอำเภอศรีนรงค์ ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดโอดาเมียนเจีย ประเทศกัมพูชา ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษและอำเภอบัวเชษทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอกาบเชิง และอำเภอปราสาท แบ่งพื้นที่การปกครองเป็น 12 ตำบล 187 หมู่บ้าน
ด้านการศึกษา ประกอบไปด้วย โรงเรียนประถมศึกษาและโรงเรียนขยายโอกาส จำนวน 65 แห่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จำนวน 2 โรง โรงเรียนมัธยมศึกษา 7 แห่ง ศูนย์บริการการศึกษานอกระบบ และศึกษาตามอัธยาศัย 1 แห่ง วิทยาลัยการอาชีพ 1 แห่ง ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพ 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชน จำนวน 1 แห่ง
สถานบริการสาธารณสุขภาครัฐ โรงพยาบาลชุมชนขนาด 90 เตียงระดับ 2M 1 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 17 แห่ง แยกเป็น ขนาดใหญ่จำนวน 6 แห่ง ขนาดกลาง 9 แห่ง และขนาดเล็ก 2 แห่ง แยกเป็นศูนย์สุขภาพชุมชนจำนวน 1 แห่ง ข้อมูลทีมหมอครอบครัวอำเภอสังขะ ทีมหมอครอบครัวระดับตำบลจำนวน 19 ทีม หมอครอบครัว 73 คน ได้แก่ พยาบาลวิชาชีพจำนวน 26 คน นักวิชาการสาธารณสุข 22 คน เจ้าพนักงานสาธารณสุข 13 คน ทันตาภิบาล 6 คน และนักการแพทย์แผนไทย 3 คน ผลการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขที่ภาคภูมิใจ 1. ผลการดำเนินงานสุขศึกษาและประชาสัมพันธ์ ระดับความสำเร็จในการนำมาตรฐานงานสุขศึกษา มาใช้ในสถานบริการสาธารณสุข คปสอ.สังขะ มีนโยบายพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ให้ดำเนินการตามมาตรฐานสุขศึกษา เพื่อให้สถานบริการสุขภาพ ได้ดำเนินการตามกระบวนการ 10 องค์ประกอบ เกิดนวัตกรรมเด่นในชุมชน ด้วยวัสดุท้องถิ่นในการดูแลสุขภาพ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการติดตามดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายผลลัพธ์ งานพัฒนามาตรฐานงานสุขศึกษา ในสถานบริการสาธารณสุข แบ่งเป็น 3 ระยะได้แก่ ระยะสั้น ปีพ.ศ. 2553 ระยะกลาง ปีพ.ศ. 2554 ถึงปีพ.ศ. 2557 และระยะยาว ปีพ.ศ.
2558 ผลการดำเนินงานดังนี้ ปีพ.ศ. 2556 ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานสุขศึกษาจำนวน 6 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 35.29 ปีพ.ศ. 2557 ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานสุขศึกษาจำนวน 6 แห่ง รวม 12 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 70.58 และปีพ.ศ. 2558 ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานสุขศึกษาจำนวน 5 แห่ง รวม 17 แห่ง คิดเป็น 100% ผลสำเร็จของการดำเนินงาน การป้องกันเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำ จากข้อมูลการเฝ้าระวังการเสียชีวิตจากการจมน้ำในเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีของอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ พบว่าในปีพ.ศ. 2556 มีการเสียชีวิตจากการจมน้ำจำนวน 8 ราย ในปีพ.ศ. 2557 เสียชีวิต 7 ราย ซึ่งการเสียชีวิตจากการจมน้ำของเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ถือเป็นปัญหาที่สำคัญในระดับอำเภอ จะต้องมีการสร้างทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำให้แก่เด็ก และจัดการกับแหล่งน้ำเสี่ยงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่เด็ก ดังนั้น คปสอ.สังขะ จึงได้จัดทำโครงการวัคซีนป้องกันเด็กจมน้ำขึ้น โดยมุ่งเน้นให้มีการถ่ายทอดความรู้และทักษะ รวมทั้งแนวทางการปฏิบัติตนในการเอาชีวิตรอดในน้ำให้แก่เด็ก และสร้างการมีส่วนร่วมของโรงเรียน ท้องถิ่น และชุมชน ให้มีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยมีโครงการดังต่อไปนี้ 1. โครงการวัคซีนป้องกันเด็กจมน้ำ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากแผนปฏิบัติงานด้านสาธารณสุข คปสอ.สังขะ ปีงบประมาณ 2558 จำนวน 57,000 บาท 2. โครงการต่อเนื่องจากปีงบประมาณ พ.ศ. 2557 จากงบบริการสร้างเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคสำหรับบริการระดับพื้นที่ หรือ PPA เป็นจำนวนเงิน 365,400 บาท ดำเนินงานครอบคลุมทุกตำบลในอำเภอสังขะ จำนวน 12 ตำบล ซึ่งมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อเฝ้าระวังการเสียชีวิตจากการจมน้ำในเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี 2. เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตการจมน้ำในเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี 3. เพื่อให้กลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ได้เรียนหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด และ 4. เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ก่อการดีในระดับตำบล กิจกรรมที่ดำเนินงานในพื้นที่มีดังต่อไปนี้ 1. ทุกตำบลมีการดำเนินงานป้องกันเด็กจมน้ำ 2. ตำบลมีสถานการณ์และข้อมูลเด็กจมน้ำ 3. กรณีมีเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำเกิดขึ้น จะมีการสอบสวนการจมน้ำในพื้นที่ พร้อมดำเนินการแก้ไขปัญหา 4. มีการจัดสิ่งแวดล้อมบริเวณแหล่งน้ำเสี่ยง เช่น สร้างรั้ว หรือติดป้ายเตือนไว้บริเวณแหล่งน้ำเสี่ยง จัดให้มีอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในชุมชนไว้บริเวณแหล่งน้ำเสี่ยงสำหรับช่วยคนตกน้ำ เช่น ถังแกลลอนพลาสติกเปล่า ไม้ หรือเชือก 5. อบรมหลักสูตรการเอาชีวิตรอดในน้ำสำหรับประชาชน หรือครูขอ 12 ตำบล ตำบลละ 20 คน รวม 240 คน และ 6. จัดการฝึกอบรมให้นักเรียน 12 ตำบล ตำบลละ 50 คน รวม 600 คน ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินงานในพื้นที่ 1. มีการเฝ้าระวังและป้องกันการจมน้ำในทุกพื้นที่ 2. กลุ่มเด็กอายุ 6-14 ปี มีทักษะการเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ 3. มีแนวทางการปฏิบัติงานในระดับอำเภอที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน 4. สร้างความตระหนักให้กับผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลานในช่วงวันหยุด 5. ประชาชนมีความรู้และทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำ การลอยตัวในน้ำแบบไม่ใช้อุปกรณ์ได้ถูกต้อง 6. ประชาชนสามารถช่วยเหลือตนเองเมื่อประสบภัยทางน้ำได้ และ 7. นักเรียนสามารถลอยตัวในน้ำแบบไม่ใช้อุปกรณ์ได้ ตลอดจนสามารถช่วยเหลือตนเองเมื่อประสบภัยทางน้ำได้ แผนการดำเนินงานปีงบประมาณ พ.ศ. 2559 1. วางแผนขยายการดำเนินงานให้ครอบคลุมและเพิ่มประสิทธิภาพ โดยให้ทุกโรงเรียนมีการดำเนินงานร่วมกับงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ 2. อบรมทักษะการช่วยฟื้นคืนชีพให้ประชาชนและผู้ปกครอง ให้สามารถนำไปใช้ได้ถูกวิธี 3. อบรมทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำให้แก่เด็กกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติม และ 4. สร้างการมีส่วนร่วมของโรงเรียน ท้องถิ่น และชุมชนให้เข้ามามีบทบาท ร่วมกันมากยิ่งขึ้น เพื่อต่อยอดการดำเนินงานในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ งานความปลอดภัยทางถนน โครงการพัฒนาระบบข้อมูล MIS อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สถานการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง คนในชุมชนเดือดร้อนจากการเกิดอุบัติเหตุ ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อลดอุบัติเหตุจราจรและสร้างความปลอดภัยทางถนน สถิติผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนของอำเภอสังขะ ปี พ.ศ. 2554 ถึงปี พ.ศ. 2558 มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อัตราตายด้วยอุบัติเหตุทางถนน ณ เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2558 เท่ากับ 0.14 ต่อประชากรแสนคน ไม่เกิน 18 ต่อประชากรแสนคน กิจกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดโครงสร้างคณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนของอำเภอสังขะ แบ่งออกเป็น 7 คณะได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการด้านบังคับใช้กฎหมาย คณะกรรมการด้านวิศวกรรม คณะกรรมการด้านการให้ความรู้และประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน คณะกรรมการด้านสารสนเทศและประเมินผล และงานเลขานุการ การนำแผนงาน โครงการ ปี พ.ศ. 2559 จากภาคีเครือข่ายขึ้นมาบูรณาการทำงานร่วมกัน โดยใช้ยุทธศาสตร์ 5E และหลักการ 5 ส.
การดำเนินงานตามวงจรการเกิดอุบัติเหตุ ได้แก่ ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ ขบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านอุบัติเหตุ โดยทีม สปท.อำเภอ และ สปท.ตำบล เพื่อให้ประชาชนอำเภอสังขะมีพฤติกรรมการขับขี่ปลอดภัย ภายใต้แนวคิดสังขะเมืองคนดีบอกรักขับขี่ปลอดภัย ผลการดำเนินงาน คณะอำนวยการสปท.มีการประชุมติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการตั้งด่านตรวจปราบปรามรถผิดกฎหมายและรถไม่ปลอดภัย โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์สาขาสังขะ ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรสังขะ และสถานีตำรวจภูธรดม มีโครงการตรวจจับปรับแจก โดยสถานีตำรวจภูธรสังขะ ด้านวิศวกรรมความปลอดภัย โดยการตรวจสภาพรถ คนขับรถโดยสาร ด้านการให้ความรู้และประชาสัมพันธ์ มีโครงการส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย หมวกเก่าแลกหมวกใหม่ เสริมความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ เทิดไท้องค์ราชัน โดยสปท.อำเภอสังขะ ร่วมกับโรงเรียนสังขะ การลงนาม MOU ด้านความปลอดภัยในการขับจักรยานยนต์ โดยสปท.อำเภอสังขะ ร่วมกับกศน.อำเภอสังขะ โครงการสอนขับขี่ปลอดภัย โดยสปท.อำเภอสังขะ สภ.สังขะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาและภาคเอกชน โครงการพัฒนาศักยภาพกรรมการหมู่บ้าน เรื่องการตั้งด่านชุมชน โดยคณะสปท.อำเภอสังขะ โครงการอบรมฟื้นฟูให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉิน และทีมกู้ชีพตำบลทุกแห่ง การซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ ด้านการสอบสวนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ สู่การแก้ไขปัญหาโดยสหวิชาชีพ ด้านการสำรวจและแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงโดยสปท.อำเภอ และสปท.ตำบล ด้านการรณรงค์อุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ และหัวใจสู่ความสำเร็จของการทำงานด้วยการสื่อสารแนวราบของคณะทำงานและผู้เกี่ยวข้อง งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงมหาดไทย จัดทำโครงการประกวดหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด ประเภทหมู่บ้านชุมชนที่มีปัญหาระดับมาก ปีพ.ศ. 2558 เพื่อเป็นการกระตุ้นระดับหมู่บ้านและสร้างความตระหนักให้แก่ภาคประชาชน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้าน โดยจังหวัดสุรินทร์ได้คัดเลือกบ้านโนนตะแบกหมู่ที่ 11 ตำบลสังขะ เป็นตัวแทนจังหวัดเข้าประกวดในระดับภาค งานผู้สูงอายุ โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้สูงอายุอำเภอสังขะ ได้จัดกิจกรรมดังนี้ 1. มีการประชุมติดตามผลการดำเนินงานของชมรม 3 ครั้งต่อปี 2. กิจกรรมประชุมใหญ่สามัญประจำปี ปีละ 1 ครั้ง นอกจากนั้นแล้วยังมีการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีของชมรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดบูธผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้สูงอายุของแต่ละชมรม การแสดงของผู้สูงอายุ ในแต่ละปีจะมีการจัดกิจกรรมประชุมใหญ่สามัญเวียนไปตามตำบลต่างๆ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้พบปะกลุ่มชมรมและเครือข่ายอื่นนอกพื้นที่ บทสรุปของการดำเนินงาน ปัจจัยความสำเร็จของการดำเนินงาน คือ 1. การดำเนินงานภายใต้ระบบสุขภาพระดับอำเภอ หรือ DHS 2. ผู้บริหารให้ความสำคัญ 3. ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง 4. งบประมาณที่เพียงพอ 5. ผู้ปฏิบัติหรือทีมงานมีความมุ่งมั่น มีความรู้และทักษะ และ 6. กิจกรรมชื่นชม คือ ชง ชวน เชียร์ และเช็ค สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการดำเนินงานคือ ทีมงานและภาคีเครือข่ายสำคัญที่สุด การดำเนินงานที่มีระยะเวลาเป้าหมายต้องชัดเจน ปัจจัยเอื้อ ปัจจัยเสริมเป็นสิ่งสำคัญ ปัญหาอุปสรรคที่พบในการดำเนินงานคือ 1. สหวิชาชีพหรือบุคลากรมีหลากหลาย 2. ข้อจำกัดของแต่ละหน่วยงานและสถานบริการ 3. ผลลัพธ์ของงานให้ผลช้า และ 4. ขาดการนิเทศ การกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง สำหรับแผนงานและโครงการที่จะพัฒนาต่อไป 1. หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม 2. การนิเทศงาน การกำกับติดตามงานอย่างต่อเนื่อง 3. โครงการมหกรรมสุขภาพดีวิถี 3 อ 2 ส 4. โครงการบุคคลต้นแบบครอบครัวตัวอย่างชุมชนสุขภาพดี ผลงานดังกล่าวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขของอำเภอสังขะ เพื่อมุ่งให้ประชาชนมีสุขภาพดี ดังวิสัยทัศน์คปสอ.สังขะคือ สุขภาพดี วิถีไทย ก้าวไกลนวัตกรรมท้องถิ่น